ลบลบลบเอ้ยเอ้ยมาตรงนี้แล้วไม่ถ่ายตรงนี้อารมณ์แบบเหมือนมาไม่ถึงอะเนาะ
ไส้ย่าง
เป็นยังไง
มันครับ
มัน นี่ครับโฮสเทลของเราเดี๋ยวไปอะไรกินแล้วก็ไปแม่กำปองนะครับวันนี้ มื้อเช้าของเราวันนี้ครับร้านต่องเต็มโต๊ะอันนี้ก็เป็นร้านใครหลายๆคนเขาแนะนำมาเนาะเดี๋ยวลองไปกินกันนะครับ นะสาขาแรกจริงด้วยเยี่ยมเลยไป มี 2 สาขานะครับ
Attention please.
ทำแบบรวดเร็วทันใจสุดๆอันนี้ชื่อชุดอะไรนะอะไรเมืองมาออเดิร์ฟเมือง
ออเดิร์ฟเมือง
ออเดิร์ฟเมืองนะครับมีหมดเลยนะน้ำพริกหนุ่มน้ำพริกอ่องน้ำไส้อั่วอะไรแคบหมูหมูยอไข่ต้มยำยอดมะขามอ่ะ
จิน ฮังเลหมู
แกงอ่อมหมู แล้วก็
ลาบหมูคั่ว
ลาบหมูคั่วนะครับ ลุย กินของค้างแล้วมากินของหวานครับแนะนำจากน้องฝนนะครับวันนี้บราวนี่ช็อป ร้านก็น่ารักดีนะเล็กๆ ลืมถ่าย เดี๋ยวถ่ายตอนกินอร่อยมากครับเข้มข้นนมก็แบบอร่อยโอเคไหมที่แบบอยากกิน สมกับที่อยากกินไหม ให้ภาพเป็นคำตอบ นี่คือหน้าร้านนะครับอยู่ตรงนิมมานซอย12นะอยู่ปากซอยตรงนี้เลยอยู่ตรงสี่แยกเลยลองกินได้นะอร่อยอร่อยเลยอ่ะยิ่งสายหวานนี่ยิ่งชอบเลย จริงๆจุดหมายหลักของเราวันนี้นะครับก็คือเราจะไปกันที่แม่กำปอง มาเชียงใหม่ทั้งทีถ้าไม่ไปแม่กำปองนี้ก็เหมือนกับมาไม่ถึงนะครับ ตอนนี้ประเทศก็เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยไม่รู้ว่าคนจะมาเที่ยวกันที่แม่กำปองเยอะขนาดไหนนะครับ แต่ดูจากรถที่ขับสวนมาแล้วนี่ผมว่าน่าจะเยอะมากแน่นอน นี่แหละถึงแล้ว
ถึงแล้วหรือ
ใช่นี่แหละ
แล้วเราจอดไหน
เนี่ย
ฮะ
และแน่นอนครับ เป็นไปตามคาดก็คือ คนเยอะมากวันนี้
ปิ้ง ร้าน ไส้อั่วนี่เหรอ
แล้วนี้จะมีทางลงไปตรงริม
มันจะมีออกทางใช่ไหม
ที่แม่กำปองเนี่ยมันก็จะมีเนินแบบนี้ครับ อยู่ประมาณ 2-3 เนิน ซึ่งจะมีอยู่เนินหนึ่งที่แบบว่า หักศอกปุ๊บแล้วก็ขึ้นไปแบบยาวๆเลย อันนั้นก็คือน่ากลัวมาก เนินปราบเซียนตรงนั้นนะครับผ่านมาได้นะครับโชคดีมาก <laughs> เคยลื่นอยู่2รอบอะตรงนั้น มาถึงแล้วไป
คือจะดม
หอมกาแฟแล้วเบคขึ้นมา
ถ้ามาตอนเช้าจะสวยเนาะ มะนาวโซดานะครับช่วงนี้ก็จะกินแบบเป็นเมนูแบบเปรี้ยวๆนิดนึงนะเพราะว่า รู้สึกว่าอะไรเนาะ เป็นไงครับมันสัมภาษณ์คนขับอ่ะ <laughs> ดูเสียงเบรกเลย
ศึกษาอยู่
เสียงข้างล่างครับตื่นเต้นมาก
คนขับเป็นไงวะ เทคนิคเป็นไงครับแนะนำคนดูหน่อย
ตื่นเต้นครับ ไม่มีอะไรแนะนำครับวัดดวงแล้วครับ
แนะนำให้จอดรถไว้ข้างล่าง
คือ
แนะนำว่าตั้งสติดีๆครับ
ใช่ใช่
แล้วก็ค่อยๆขึ้นมาครับ
คือ ใช่มันจะมีโค้งโค้งนึงอ่ะที่แบบหักศอกปุ๊บแล้วมันจะขึ้นแบบ ยาวๆเลย
อ่า
สูงมากต้อง
อย่า
มีแบบว่าต้อง เอียงเอียงเบี่ยงไปขวาอะไรอย่างงี้ไหมมีไหม
เบี่ยงไปขวาครับเบี่ยงไปขวากินโค้งกว้างๆมันจะได้ขึ้นได้ครับ
อืมอืม
กินโค้งกว้างๆลงฟรีหยุดก่อนครับ
แล้วถ้าล้อฟรีทำไงครับ หยุดก่อน
<laughs> รอฟรีหยุดก่อนครับแล้วค่อยๆไต่ครับ
อืม
ยิ่งเหยียบยิ่งฟรีครับ
เดี๋ยวเรากินนี่เสร็จเดี๋ยวเราจะเดินไปที่หมู่บ้านข้างล่างนะครับนี่เลยของนี้เลยนะ เนี่ยคือมัน หักศอกไว้แบบ มันไม่สามารถที่จะพุ่งขึ้นมาได้ใช่ไหม มันต้องปัดไปขวาหน่อย โอ้ดูดิ แต่นั้นมันรถขับสี่ป่ะเมื่อกี้ มอไซค์ไม่มีปัญหาหรอก มอไซค์มันขึ้นแบบไม่ยากมากหรอก แต่พวกรถยนต์นะดิ โอเคเดี๋ยวเดินไปที่หมู่บ้านกันตรงนี้เองนะรอยยางเต็มเลย โอ้ ลบลบลบเอ้ยเอ้ยรถเพียบเลย ตรงนี้มันเป็นทางเดินลงไปตรงริมธารนะมันจะมีศาลอยู่ข้างล่างนั่นน่ะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้คือแม่กำปองที่ หลายๆคนคงจะเคยเจอหรอมั้ง คนมาเที่ยวกันเยอะๆ แต่มันก็ยังสวยแหละจริงๆอ่ะ หมู่บ้านมันเล็กๆน่ารักอะเนาะ นี่คือมุมมหาชนครับยอดฮิตนะครับมาตรงนี้แล้วไม่ถ่ายนี้ อารมณ์แบบเหมือนมาไม่ถึงอะเนาะ
ดอกไม้หยิบมาแล้ว
ไส้ย่างไส้ย่าง
ที่กดดันทุกวันนี้ทั้งฝ่ายผลิตฝ่ายการขายก็เพราะสโลแกนท่อนสุดท้าย กินแล้วติดใจกลับมาซื้อใหม่เกือบทุกรายเพราะแม่กำปองไม่มีขายแล้วมั้งไส้แบบเนี้ย
อร่อยครับ ไส้ย่าง
เดี๋ยวจะมี
นี่ไม่จิ้มน้ำจิ้มก็อร่อยนะ ไม้ละ10 บาท
ไปแล้วแล้วกระปุก
นึ่งแล้ว
เอาแบบนี้ก่อน กินได้หมดเลยลูก
เป็นยังไง
มันครับ
มัน อ่ะ ตั้งไข่มดแดงนะคล้ายๆ
แต่มันหอมน้ำผึ้ง
อร่อยอร่อย
เยอะไหม
อร่อยนะอร่อย นี่มาแล้ว ปีกไก่ทอดแล้วก็น้ำพริกอ่องแคบหมูครับแล้วก็ แหนมย่าง โอ้ รอย่าง แล้วติดครับชิวๆสบายเลย โหนิ่มๆเลยไง เจ้าถิ่นนะ ขามาเนี่ย ขา ก็หลังจากไปแม่กำปองมาเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ เข้ามาชิลๆกันที่ในเมืองนะครับ ก็มาที่คาเฟ่มานะครับ คาเฟ่มา เป็นที่ยอดฮิตของวัยรุ่นนะครับที่จะต้องแวะมาถ่ายรูป นี่ตรงนี้มุมมหาชน ใกล้แล้วสุดท้ายแล้วครับเรามาจบที่ถนนคนเดินท่าแพนะครับ วันนี้เรามาเริ่มตรงวัดพระสิงห์นะครับเป็น เรียกว่า ท้ายสุดนะครับ เดี๋ยวจะเดินไปตรงหน้าประตูท่าแพครับผม ก็บรรยากาศของถนนคนเดินท่าแพวันนี้นะครับ ก็ กลับมาคึกคัก เหมือนอย่างที่เคยเป็นแล้วนะครับ หลังจากโควิดที่แบบ เงียบสงบไปนานเลย เดินมาถึงประตูท่าแพนะครับอันนี้คือจุดเริ่มต้นนะเราเดินสวนมาก็เดี๋ยวไปดูหน่อยข้างหน้าเป็นยังไงนะครับ พี่วิวอยากจะถ่ายรูปกับนก ไม่รู้จะมีนกอ่ะนกมันนอนแล้วดิกลางคืนแล้วเนาะ นี่ถึงแล้ว นกหลับหมดแล้วนะครับ มันค่ำแล้วไงนกนอนหมดแล้ว จบแล้วอด ถ่ายกับนก <laughs> แต่กำแพงไปอย่างเดียวก่อนก็ จบคลิปตรงนี้ดีกว่านะเป็นการเที่ยวที่แบบ สบายบ้างหรือว่าเหนื่อยบ้างนิดหน่อยแต่ก็ นะครับเราอยากเน้นสบายนะมารอบนี้มากับ พี่ๆน้องๆกันเองนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวมีแผนไปภูเก็ตด้วยจะไปเยี่ยมพี่นก นะครับอย่าลืมติดตามชมด้วยนะครับอิสระสองข้างทางครับผมเจอกัน นี่ครับยืนยัน สวยมากครับเย้นี่ไง ไปเรื่อยๆอุ๊ย